ไปชมนาข้างบ้านค่ะ เอาดีๆนะลูกพี่ อยู่บ้านค่ะพี่น้อง พาพี่น้องไปเล่นค่ะ พาพี่น้องไปเล่นค่ะพี่น้อง ไปกับ พี่เด็กค่ะพี่เด็ก น้องมีตัง มีตังมือนี้เขาไปสาย เขาไปสาย มันยิ้ม
ไปเที่ยวค่ะ
ว่าเป็นอย่างนี้ที่ยิ้มว่าเป็นอย่างนี้เสียว ย่ายมันขับรถ สภาพค่ะเขาจะไปใส่ดีแบบผม เขาไปหาหน่อไม้ แม่มากินกับปลาแดกเขาว่าปลาแดกเขากะ
ซื้อมาแล้ว
เขากะซื้อมาแล้วเนาะค่ะพี่น้องตำแจวกับหน่อไม้ หน่อไม้ว่าต้องซื้อค่ะพี่น้องโควิดว่าต้องซื้อหาเอา เก๋ๆแล้วค่ะ
เอาข้างเข้าไป
เขาหาใส่หน้าไผ่หน้าพ่อ พ่อหน้าใดเขาก็จอดหน้านั้น ไปหาหน่อไม้อยู่หน้าพ่อ
พ่อมาได้เอามาหันละเนี่ย
พ่อบอกเลย ต้องเปิดค่ะพี่น้อง วันนี้ วันนี้มารถส่วนตัวค่ะ มารถส่วนตัวเก๋ๆรถบ้านค่ะรถมือเดียว จับมือเดียวค่ะพี่น้องรถมือเดียว
นี่เห็นไหมกระท่อมเนี่ย
ไหน
นี่มองมาคิดเด็กเนี่ย
โอ้ ที่เบ็ดอยู่หน้าพ่อเนาะ
เออ
มื่อนี้มาหาน้องใหม่อยู่หน้าพ่อ พ่อไปพ่อไป
แล้วก็เอารถลงมา มาจอด
พ่อไป พ่อหน้าพ่อเข้าไป
ว่าถ้าพ่อเข้า
บริเวณหน้าบ้านเนี่ยค่ะพี่น้องเลยบ้านมาเป็นทุ่งนาเนี่ยค่ะพี่น้อง มารถส่วนตัว รถคุณพ่อ พ่อรถคันไหนขี่รถกันนะ รถส่วนตัวค่ะที่บ้านเป็นคุณหนู นี่มีคนขับรถในนาง ลูกคุณหนูเนี่ยค่ะพี่น้อง แม่ใหญ่กับซื้อหนู หลานคุณหนูบอก นี่ค่ะแบบเป็นกับมีคนขับรถเนาะค่ะพี่น้องแบบว่าแบบขึ้นแบบว่าขึ้นรถมานั่งซื่อๆบ่ได้ขับเองอย่างสี่ค่ะชมป่าชมหน่อใหม่ ชมใหม่ชมหลังตัวเด็กนะคะ มีบ้าน ก็ไฮโซนิดนึงนะคะ แบบ มีตังสงสัยแล้วว่าเราจะไปไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ ก็แบบว่าก็แบบตอนที่เรียนเมืองนอกอะไรเงี้ยแบบก็ไม่เคยมาชมแบบ แบบเนี้ยอะไรเงี้ยค่ะแบบเพราะตอนก็ ตอนกลับมาจากเมืองนอกก็เลยนั่งรถส่วนตัวมาเที่ยว เที่ยวทุ่งเที่ยวไร่เที่ยวไม้นะคะ
เจอทุ่งนาไว้งั้นเถอะ
เที่ยวทุ่งนาว่างั้นเนาะใช่ใช่ค่ะ มีตังบอก ตอนนั้นอ่ะตอนมีตังตอนนั้นอ่ะ ไปอยู่ที่เมืองนอกไม่เคยเจอบรรยากาศนี้เลยอะไรเงี้ย
เจออากาศดีๆอย่างนี้เลย
ไม่เลย
เจอแต่หิมะ
อันนี้เราผ่านบ้านเถอ บ้านเถอ เราก็เลยแบบว่าพามาเที่ยวกันเนาะค่ะ ไม่นานเหรอคะ เข้าไปได้ดิ
มันธุระ
ฮะ
ทุเลศจะอาเก็บ
เออ
กูไม่เห็นว่าธุระกันดารบอกกัน
เอารถยนต์มาซะ พี่น้อง น้อง
แล้วใครบอกให้มาล่ะ
ฟังไปนะ
แล้วใครบอกให้มาล่ะ
เนาะ พี่ลูก
อีเวสตัวนั้นรถแมว ถ้าให้เป็นมา
แล้วใครบอกให้มาล่ะพี่อัด
เนี่ย
ข้างไปหน้าพี่น้อง
งานเบิดแล้วเนี่ยกำลังออกดอกคุณอ่ะโอ้ยเล็บแมว
อ๋ออาหารอ่ะผลไม้ฝรั่งอ่ะผลไม้ต่างประเทศ มีเล็บแมวด้วย
พี่อัดแล้วใครบอกให้มา
กำลังออกดอก
อ๋อ
ถ้ามันลำบาก
เดี๋ยวตะเบิงเด้อ
เล็บแมวกำลังออกดอก เนี่ย
โอ้โห
แล้วใครบอกให้มาล่ะ
ก็นั่งรถส่วนตัวมาไงตอนแรกที่ว่านั่งรถส่วนตัว โอ้ หมดสภาพลูกคุณหนูเลย เอาเขาไปเลิกกันดีกว่า
เป็นไง นี่เลี้ยไปเลี้ยว
มันออกมาหนิปัญญาเด้
เอง
โอ้ ตายเลยอย่างนี้ดีกว่าตายแล้ว ผู้มาสภาพดีๆตอนแรกก็บอกแล้วว่า มารถส่วนตัวมารถส่วนตัว เป็นไรลูกพี่ไปเลย
แล้วใครบอกให้มาพี่อัด หนูถามจริงใครอับชี้ล่ะ
ก็ป้าปลูกอ่ะป้าปลูกบอกว่า ยายปลูกอ่ะ
ดูเล็บแมวสินู่น
ยายปลูกบอก
แล้วไปคุยให้ยายตุ่มฟังเล็บแมวกำลังออกดอกค่ะยายตุ่ม
ยาย
ยายตุ่มรอชิมได้เลยค่ะ
คุยกับยายตุ่มเลยนะก็ยายปลูกนะบอกว่าจะพามาชมธรรมชาติ
ชาติจริงๆเลย
แล้วก็
พี่อัดพี่อัด
นั่งรถส่วนตัวมา
พี่อัด ชี้เหรอเราบอกให้มา
เนี่ยเห็นไหม ติจริงๆนะธรรมชาติเนี่ย
ชอบมาก
ดูหมัด
ทุ่งนาจริงๆเลย
คำว่าธรรมชาติใช่ไหม
ใช่
สูดอากาศเข้าไปลึกๆสิให้หูดังมันตันนะ <laughs> ให้ดินมันเข้าหูดังตันสิ
No.
สูดเข้าไป <laughs> เราต้องได้รับ เปลี่ยนแผนใหม่แล้วค่ะไม่ไปหาหน่อไม้แล้วเรามารับธรรมชาติดีกว่า <laughs> เรามาสูด
เพราะสังขารลงไปไม่ได้
หนูกำลังเอา ไอ้นี่ออก
ถ้าคนดีๆก็โอเคอยู่อันนี้สังขารคนผู้โดยสาร คนที่อยู่รถอ่ะ
เอาถ้าว่าคนป่วยไปมันคือหัวเนี่ย โอ้ย
ต้องโตรถย่างกับย่างอะไร
ฮะ มันเป็นน้ำโสมบ้าปัว เอาไปตะกี้
ว้าว
รถมอเตอร์ไซค์สูตรเอาตุ่มจนบ้านาแล้วเพราะว่ามือมันเปื้อน
เอาใหม่นะเอาใหม่ต่อเห็นนะ
เอาไม่แง่เอาไม่แง่สูตรมอเตอร์ไซค์จนแล้ว
ตัวอะไรอะยายตุ่มทำไมอ้วนจัง
จนมือดำเหมือน
ยายตุ่มตัวอะไรเหรอทำไมอ้วนจัง
นี่คือคอกม้านะคะคอกม้าของพ่อ
ควายค่ะ
ควาย
พ่อไหนพูด
ควายค่ะ
เป็นด้วย
ในเขาเป็นไง
อันนั้นน่ะ
นี่ย่างแดงไงควายอ่ะ
ควายนะคะ ควาย
โอ้ไม่ตะโกนอ้วนค่ะ
นี่ควายนะคะ รู้จักไหมคะ
ตัวอ้วนแท้ตัวอ้วนแท้
ควาย ธรรมชาติมากเลยค่ะ
รถข้างนั่นละ
ธรรมชาติมากเลย
รถข้างนั่นละรถกระบะจะข้างไง
อ๋อ
โอ้หลบทาง
รู้จักหลีกด้วยควายรู้จักหลีกด้วย
แต่พี่อาจไม่รู้จักดี
ผู้หมาแม่แมวอ่ะเยอะแยะเลย
แค่มาดูหมาเลี้ยงแมวอะนะ
สรุปแล้วว่าวันนี้เรามาดูหมากเล็บแมวค่ะ คุณตาเรามาดูหมากเล็บแมว ราคาไหลเด้อ มาเบิ่งหมากเล็บแมวค่ะพี่น้องมาชมหน้าก็ติดตามกับพี่น้อง
หายากเด้บรรยากาศ
บรรยากาศนะคะพี่น้องหายากถ้าว่าจำเป็นแต่จะมาแล้วพี่น้อง
ขับรถเก่งต้องจอด ที่รถชมวิวนี่
ธรรมชาติก็ดีดีค่ะธรรมชาติก็ดี อากาศก็ดีถ้าว่าจำเป็นก็อย่ามาเด้อค่ะพี่น้อง
ยายตุ่มทำไม
เบิ่งสภาพเบิ่งสภาพค่ะ
ไม่เข้าไปเลยล่ะให้พี่โบอยู่
อยู่ ให้พี่ผมอยู่
แล้วพี่อาจจะอยู่ยังไงอ่ะ
อ้าว
พี่อาจจะเดือนหนึ่ง
รถมอเตอร์ไซค์ก็ โซ่ค่ะพี่น้อง โซ่กันย่านมาดิแต่ก็สิได้อยู่ว่าอยู่ ดีค่ะพี่น้องดีทุกอย่างเลยบรรยากาศแบบเฮ้ยเลิศเลิศ perfect ค่ะ ดูค่ะกินบรรยากาศ แล้วก็จะเป็นกายมากค่ะมันลำบาก โอ้ มันไปนะคะพี่น้องใส่หมวกอ่ะ ทีชาแนลย่างดีนะพี่น้อง มันมากบางหัวลูกอ่ะ สภาพมากค่ะพี่น้อง พอดีเป็นคนอ่ะน้ำเงินนะคะน้ำเงินรับโชคเนี่ยก็ต้องเป็นสีน้ำเงินเหมือน สีรถส่วนตัวก็ต้องเป็นสีน้ำเงินกับพี่น้อง สีเปลือกยังเป็นสีน้ำเงินเลยค่ะ ทางที่มันเป็นทางมาจากผู้ปล่อยลมเนี่ยค่ะทางคุณเป็นผู้ปล่อยลมแท่งน้ำเมียเฮียน มากับเด็กน้อยอ่ะ ลูกของพี่ต่าง
เออถ้าเที่ยว ไปลงมาหนึ่งนะ
ใครอยากมาเที่ยวภูฝอยลมแล้วค่ะ วินมอเตอร์ไซค์เข้ากับรับส่งค่ะรับส่งอ่ะจะหอดบ่หอดก็แล้วแต่ตรงหันแต่ว่าไม่ว่าสู่ค่ะตกตกได้กันน้อย รับแล้วเพิ่นก็อาจจะขึ้นไปหาน้องใหม่แล้วข้างทางก็ได้ อันนี้
ก็ไปถึงจุดหมายปลายทางไปหาน้ำใหม่ก็ตอนนี้
มาขี่รถชมไม้ชมไร่
แต่ถ้าขายเอาก็บอก
ไหน
ว่ามาก็บอกเลย
อย่าง
แล้วก็เตะ
<laughs>
ว่าหา
ก็กินกันพี่น้อง ลมเอ้ยลมเดี๋ยวนี้ค่ะพี่น้อง ลมหนาวพัดห่วงเขา
มันก็เสียกับยอม
ถ้าเกษตรกรรมเดียวกับสิเบกกับพี่น้องซื้อเอาโลดกำละ5 บาทน้ำตลาด
ว่าเราต้องจากต้น
เออ ต้องเอาชีวิตมาเสี่ยงขนาดนั้นพี่น้อง น้องใหม่เนี่ยน้ำตลาดกับพี่ได้กับพี่น้องกองก็แพง กุลาที่อย่างค่ะพี่น้อง ปวดมากเลยโอ้ย ไอ ไอเอา ไอเอาฟันไปเบรกไปแล้วเตือนอ่ะนะคะเบรกรถ
ปีมันต้องเอารถไป โลก โลกงาน
เด้งตัวไม่แก่
ก็จ่ายเลี้ยวก็แรก
ป้าคน <laughs> มันสิบอกปืนคน ก็บอก ผมก็สลวยนะคะแม่สิตางเรียกแม่
ว่า
อะไร ฝากมา เออจะ เสียจ้ะ
ขาก็ต้องขายเนาะก็ดีขายเนาะ
เออ เอาแบบ ลอตเตอรี่กับพี่เนาะ สวนหนาไปปิ๊บ เออ สวยสวย ป่ะทุ่งนาคาเฟ่ คาเฟ่รับสมัครนักร้องไหม เอาหมายถึงคาเฟ่กาแฟ ร้านร้านร้าน
ไปนั่งเก่งอ่ะ
ไหนไหนไหน
นี่ไงอ่ะเอารถยนต์ไปจอดตรงนี้อ่ะ
โอ้ โหมันมีหมองนางตัวเดียว
เออมันมีร่ม จอดมาปูนั่งก็ได้
มาซิดเบ็ดกับพี่น้องแต่ว่าบ่มีเบ็ด ว่าสิมาหาหน่อใหม่เสียมกับบ่มี อีหยังกับบ่มี เขามาเลี้ยวรถตีโค้งแล้วเอ้า เออ จะลืมไก่โพดลืมเสียม รถนุ่มๆค่ะความนุ่มนวล นุ่มมาก เอาไปธรรมดาแล้วค่ะคือรถการอยากนอนค่ะ
เราก็มา
ขี่
หาใจทาง
ขี่มาดีๆ
ด้วย
ขี่มาดีๆบัดสิฮอดบ้านตกรถ
ไม่เอาเข้าหรอกแต่แบบนี้ ลงได้ก็ลงลงไม่ได้ก็ต้องลง
โอ้ย แม่ แม่ยายนึกรอเนอะเนี่ย โอ้ย สภาพมา
เดี๋ยวไปเปิดประตูก่อน
หอดเงี้ยนเราไปน้อง
เป็นจังไหนล่ะ
บัดไปว่าแม่นคุณหนู บัดมาว่าแม่นหนูปลูกกล้วยฮะหัวเอ้ย ไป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  ไปเที่ยวค่ะ เที่ยวมา หมวกกุชชี่นะคะ ลงรถนะคะ เฮ้ย
โอ้ถ้าได้กินไปละเนี่ย